พระดีเราก็ไว้บูชาเราก็ไว้สรรเสริญเอาไว้เอาไว้เอาไว้เทศเอาไว้ทำบ้างเหอะ
อืม ดู เออพระเนี่ยนะกิจของพระเนี่ยทำบุญงานบุญงานบวชอ่างานศพสี่รูปนั่งสวดศพเผาพระดีๆเนี่ยเขามี
จ้ะ
แต่กูถามหน่อยพระที่เป็นข่าวเนี่ยเคยทำอะไรดีๆไหมที่กูรู้เนี่ยแม่มีแต่หลักปรริญญาเจ็ดปรริญญาแปดปรริญญาเก้า
เออ เออ เออ
โอ้ยเสียดายว่ะ
ซื้อได้อะไร
เสียดายปรริญญาที่ได้ไปน่ะ
เออพูดเลยพูดขนาดนี้แล้วพี่เอพี่เอพูดขนาดนี้แล้วมีข่าวพระไม่เว้นแต่ละวันเลยนะพี่เอดูนะนี่นี่ของคุณไทยรัฐทีวีนี่พระนักเลงกงเหล้านี่ซอยจุท้าตำรวจต่อยด้วย
โอ้ เอ้ย
อ๋อโถ
มันมันมีแบบนี้มานานแล้วแต่อันนี้ก็คือพระกันเร็วกระลาดพระกระลุกกระดิกพระกระลอกกระเล็กพระกันแต่เนี่ยพระระดับระดับเงินวัดวาอารามเนี่ยไม่บูรณะซ่อมแซมวัดวัดสวยๆงามๆทำไมไม่ทำบูรณะซ่อมแซมจัดงานให้คนเนี่ยมันเข้ามาเที่ยวชมวัด
ดู เออ ครับ ครับ อืม
วัดเราสวยถ้าเราไม่ทำอะไรเชิญชวนประชาชนมามันจะมีคนมาเข้าวัดเราไหมเราจะรู้ไหม
เออ เออ
ส่วนไอ้วัดที่ไม่มีเงินเลยก็อยากจะทำจังเลยแต่ก็ยากลำบาก
ครับ
ไอ้วัดที่แบบว่าแม่โอ้ยยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ๆเนี่ยเป็นไงคะฉ่ำเลย
ช่ำเลยเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่าแอบสึกกันเยอะมาก
เฮ้ย สึกกันไปก่อนเลยก่อนที่เขาจะไปตึกให้